สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องคุกกี้ที่ปั้นแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่า ตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟนะครับ มาจนถึงยุคปัจจุบันจะมีตัวไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย แต่ขอบอกก่อนว่าเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ อาจจะคิดไม่เหมือนใคร และแต่ละคนเนี่ยจะมีตัวที่คุ้มแตกต่างกันออกไปนะครับ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ไปเดี๋ยวย้อนไปดูตั้งแต่ยุคเก่าสุดไปจนถึงปัจจุบันนะครับ และคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการปั้นตัวละครนะ เป็นคลิปความรู้สึกนะครับ ห้ามปั้นตามเว้ย มาแถวแรกสุดโหเป็นยุคเริ่มต้นของเกมเลย ผมมองว่าเป็นตัวนี้นะครับ Dark Choco เอาเป็นว่าใครที่เป็นผู้เล่นยุคเริ่มต้นนะครับ ผ่านตัวนี้มาหมดแล้วแน่นอนถูกไหมมันเป็นตัวแทงที่เก่งที่สุดภายในเกมในยุคนั้นนะครับ แบกทีมได้ลงด่านเก่ง arena ตึงบอสกิลก็ได้ ถึงแม้ว่า arena เนี่ยอาจจะมีการตก meta ไปเพราะว่ามีตัวใหม่มา แต่บอสมังกรโอ้โหมันเป็น meta มายาวนานมากนะครับ จนถึงยุคเปลี่ยนผ่านเนี่ยน่าจะกินเวลาเป็นปี ดังนั้นตัวนี้ผมมองว่าโคตรคุ้ม ผมใช้คุ้มแน่นอน หลายคนน่าจะคิดเหมือนกันนะครับ ที่เหลือไม่แบบไม่แบกแล้ว <laughs> มาตัวนี้เลย สมุนไพรก็เป็นตัวแบกทีมในยุคเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นน่ะตัวฮิวมีโคตรน้อยที่สามารถใช้งานได้จริง มีสมุนไพรเนี่ยที่พอจะใช้งานได้นะครับทำให้หลายคนก็ผ่านตัวนี้มาเว้ย แล้วก็ถามว่าใช้นานไหม ในช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยนาน อาจจะมีตัวใหม่เข้ามาแทนที่ แต่ด้วย buff ของมันเนี่ยไม่ค่อยมีใครเหมือนภายในเกมนะครับ มันก็จะกลับมาในหลายๆ patch ไม่ว่าจะเป็น patch เอแค patch ซอเบ patch ธาตุพิษ หรือ patch แบบแปลกๆที่ต้องใช้การล้าง buff ตัวนี้คือโคตรคุ้มนะครับ มันกลับมาเรื่อยๆอยู่แล้ว และปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เคยผ่านการ buff หรือว่าไม่เคยเป็น candy นะ มันยังสามารถใช้งานได้อยู่เลยอะถ้ากลับมาเป็น candy ไม่อยากจะนึกภาพนะครับว่าจะเก่งขึ้นขนาดไหนถูกไหม ที่เหลือไม่คุ้มและไม่แบกทีม มาแถวนี้ไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลย ไม่คุ้มสักตัว นี่ก็ไม่คุ้มนะครับ นี่ก็ไม่คุ้ม แถวนี้ผมให้1ตัวหลายคนอาจจะคิดไม่ถึง หรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำนะครับ เจ้านี่ชะเอม โอ้โห ใครที่ทันเกมยุคเริ่มต้นนะครับ ผมมองว่าชะเอมคือตัวที่เก่งที่สุดภายในเกม ไม่มีใครเหนือไปกว่านี้แล้ว ด้วยความอเนกประสงค์ความสามารถที่หลากหลายนะครับ ตัวนี้แหละมันขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งมาก่อนเว้ย สมัยนั้นอะไปได้กับทุกทีมใน arena นะครับ เก่งจริงมี damage มีลูกสมุน เป็นสาย summon ลงด่านก็ตึงบอสกิลก็ได้ ถึงแม้ว่ามันจะตก meta ไปในช่วงแบบ น่าจะเป็นลูกเกดมามั้งเหมือนจะหมดไปในช่วงนั้นอะแต่โดยรวมมันยังน่าใช้ และก็เป็น meta บอสมังกรมาคู่กับ Dark Shock นะครับ ใครที่ทันทีมตีมังกรยุคแรกเนี่ยจะรู้ว่าโคตรตึงนะ ตัวนี้คุ้ม100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รถนมไม่คุ้มเลย <laughs> ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ คนอื่นอาจจะคุ้มนะครับมาที่แถวนี้มีหลายตัวมาก เอสเปรสโซ่นะครับ โอ้โห แน่นอน พลาดไม่ได้ ตัวนี้เป็นตัวตู้ rate ที่เก่งที่สุดในเกมยุคแรก damage อย่างตึง แล้วก็แบกทีมได้โคตรดี ไปได้กับทุกโหมดภายในเกมนะครับ ยกเว้นการตีบอสกิล รู้สึกว่ามันจะตก meta ไปในช่วงแรกนะ ตกไปใน patch ของลูกเกดดำใช่ไหม หรือว่าช่วงลาเต้เนี่ยพอตกไปปุ๊บ มันก็ยังใช้งานในลงด่านอะไรพวกนี้พอได้ แต่มันก็ไม่ค่อยฮิตแล้ว จนกลับมาเป็น meta เมื่อมันมีแคนดี้นะครับ โอ้โห skill แคนดี้อย่างโกง คล้ายกับนางฟ้าทะเลทำให้ตัวเนี้ยก็ถือว่าปั้นครั้งเดียวคุ้มเนอะรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับ ถัดมานะครับมาร์แลนด์หลายคนอันนี้อาจจะเห็นต่าง บางคนอาจจะไม่เล่นทีมตีไวอาจจะมองว่าไม่คุ้มนะครับ แต่ผมอะเล่นทีมตีไวมาตั้งแต่สมัยเกมเปิดเซิร์ฟเลย ตั้งแต่ทีมตีไวเข้า สมบัติพระคุ้มเข้า ก็ปั้นมาร์แลนด์มาตลอดนะครับ แล้วก็ถนัดกับตัวนี้ ใช้มันอย่างยาวนานจนมันกลับมาใน patch ของทีมตีไว patch แคนดี้มาร์แลนด์กวียามันพวกนี้ก็ยังได้ใช้อยู่ ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามมัน แต่ผมอะมองว่าตัวนี้คุ้มสำหรับผมนะครับ แวมไพร์ ไม่มีไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้โห เช่นเดียวกันตัว damage อันดับต้นๆของเกมในยุคที่เปิดเซิร์ฟ แรงทันใจ arena นี่คือเป็น meta หลาย season มากในช่วงแรกนะครับบอสกิลโอ้โห เป็น meta ทีมตีมังกรมาหลายปี ใช้คำว่าหลายปีเลยจนกว่าจะมีทีมใหม่เข้ามาเนี่ย มันตีมังกรไปกี่ร้อยครั้งพันครั้งแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ถูกไหมแล้วก็พอกลับมาเป็นแคนดี้ก็มีความสามารถอื่นๆที่ดีขึ้นมากครับ มีตายฟื้น arena ก็โคตรตึงดังนั้นตัวนี้ยังไงใครปั้นก็คุ้มนะครับ ในยุคอดีตนะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะกากไปแล้วนะครับ แถวนี้อันนี้ผมก็มองว่ามีหลายคนเห็นต่างนะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นลาเต้หรือเปล่าที่คุ้ม แต่ผมมองว่าไม่ใช่นะ ผมมองว่านี่เลยสำหรับผมเป็นข้าวลาย โอ้โห ใครที่ดูคลิปช่องเราตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจะรู้ว่าทำคลิปลุงข้าวบ่อยมาก โคตรเป็นทีมที่รักที่สุดในหนึ่งทีมนะครับ แบกทีมได้สบาย พาขึ้นแรงสูงๆ หลาย season ขึ้น top 200 top 100อะไรพวกนี้บ่อย แล้วก็เป็นตัวที่สามารถตีบอสกิลได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆ ครั้งก็จะต้องพึ่งตัวนี้แหละสำหรับผมโคตรคุ้ม แต่ใครที่ไม่เล่นเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เห็นเก่งเลยก็แล้วแต่เนาะอันนี้แล้วแต่คนนะครับ ส่วนลาเต้ในยุคแรกมันเก่งจริง แต่ผมมองว่ามันได้แค่ arena ว่ะผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยแหละ ก็เลยมองว่าไม่คุ้มนะครับ ส่วนชูครีมเนี่ยมันเป็นสายลงด่านที่เจ๋งก็จริง แต่ผมมองว่าผมไม่ค่อยได้จับก็เลย ไม่รู้สึกถึงความคุ้มเท่าไหร่ แต่หลาย ๆ คนอาจจะได้จับบ่อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ อัลมอนด์อันนี้อัลมอนด์ก็แล้วแต่คนเช่นเดียวกัน แต่สำหรับผมอะคุ้มแน่นอน อย่างที่บอกเล่นทีมลงข้าวมา และนอกจากทีมลงข้าวก็มีพวกทีม stun อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นตัวที่ผมใช้บ่อย เอาเป็นว่าใช้เกือบทุก patch ในช่วงที่เกมเปิดเซิร์ฟตอนที่มันเข้ามา stun ทีมอัลมอนด์ทีมตีไวผมก็ใช้นะครับ ดังนั้นตัวนี้สำหรับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าคุ้มค่าและที่เราปั้นมันถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะโคตรกาก <laughs> เพียว โอ้โห ไม่มีไม่ได้จริงๆว่ะ เพียวนี่คือของจริงนะครับ ตั้งแต่มันเข้ามาวันแรกเนี่ยยังไม่เคยผิดหวังนะที่เราปั้นมันยังไงก็ได้ใช้ถูกไหมเป็น meta ยิ่งช่วงที่แบบเป็น Ancient ใหม่ๆโอ้โหใครไม่มีคือขี้แตกสู้ใครก็ไม่ไหวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะคุ้ม100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ลูกเกดดำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ มันเป็น meta มายาวนานมากๆนะครับ นารีน่าคือกินบัลลังก์ meta มานานกว่าตัวเก่าๆอย่างเอสเปรสโซอีก เพราะว่า skill เขาแรงจริง ไปกับทีมตีไวทีมลุงข้าว ทีมใหม่ๆนะครับ ทีมฉลามอะไรพวกนี้มันมีการใช้คู่กับลูกเกดดำมาก่อนทางนั้นเลย ดังนั้นตัวนี้100 ล้านเปอร์เซ็นต์คุ้ม และปัจจุบันเนี่ยเป็น meta ในการตีบอสมังกรด้วยอย่างตึงนะครับ ลูกเคลฟ ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ พอหมดยุค Dark Shock ปุ๊บโนหนึ่งที่เป็นตัวแท้งนะครับ ก็คือเจ้านี่แหละเป็น meta ยาวนานมากจน ป้าโฮลี่มาก็อาจจะมีการใช้คู่กันไม่ตก meta นะ ตอนป้าเข้ามาเนี่ยเคฟยังครองบัลลังก์โนหนึ่งคู่กับป้าได้เลยอะนึกสภาพดูขนาด Ancient อะเจอกับ epic epic ยังดีกว่าเลยอะ <laughs> ผมมองว่าโคตรคุ้ม จนมันหายไปในช่วงที่วายเบอร์รี่มามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ไม่เคยผิดหวัง แล้วก็รู้สึกว่าปั้นแล้วได้ใช้เพชรทีไม่คุ้มนะครับ แถวนี้มีหนึ่งตัว นางฟ้าทะเล โอ้โห ใครก็ต้องแบบได้ใช้ตัวนี้แน่นอน เป็น meta โคตรนานตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามาเนี่ย จนปัจจุบันยังมีหลายคนใช้อยู่เลยนะครับ มันหายไปแค่แบบไม่นานหายเต็มที่แค่ครึ่งปี แล้วก็กลับมา หรือบางทีก็มาในทีมเฉพาะ ยังไงตัวนี้คุ้มไม่ต้องพูดเยอะ Ancient Legend ส่วนใหญ่คุ้มทั้งนั้นนะครับ มาที่แถวนี้เลยสำหรับผมคือฉลาม คุ้มแน่นอน เพราะว่าฉลามเนี่ยผมปั้นมาตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่เคยผิดหวังกับมันนะครับ บางคนอาจจะมองว่า arena มันได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม แต่ผมมองว่ามันได้หลายอย่าง ลงด่านอะไรพวกนี้ผมก็ใช้ฉลามมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมแน่นอนปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ถัดไปน้ำหมึกนะครับ โอ้โห อันนี้ยอมรับตามตรงว่าในช่วงที่เกมเปิดเซิร์ฟใหม่ๆ มันตอนที่มันเข้ามาเนี่ยผมมองว่าแม่งไม่เก่งเลยว่ะ skill คือไม่ค่อยมีลูกเล่นนะครับ แต่พอในยุคหลังที่มันเป็น candy เนี่ยโอ้โหมันขาดไม่ได้ มันไปกับทีมบ้าพลัง ทีมที่ damage จัดจ้านหลากหลายรูปแบบนะครับ และก็เป็น meta ในการตีบอสกิลติดต่อกันมา เกือบจะเป็นปีแล้วอะ่ะ แล้วก็ เรื่องของลงด่านก็ยังใช้งานได้ตัวนี้โคตรคุ้มอีกหนึ่งตัวนะครับ พาเฟ่อันนี้ก็โคตรคุ้มสำหรับผม เพราะว่า ด้วยความที่ skill น้องเนี่ยเป็นรูปแบบที่มันจำเป็นมากๆสำหรับสาย arena นะครับเป็นการลบล้าง debuff การ heal ที่รุนแรง แน่นอนเราใช้มันมานานไม่พูดเยอะตัวนี้คุ้ม ป้าเฮอรี่ อันเนี้ยจากความรู้สึกผมนะ ในช่วงผมที่แบบเล่นแรกๆอ่ะผมมองไม่คุ้มเลย เป็นตัว ancient ที่โคตรกากคือแบบสมัยก่อนถ้าใครดูช่องเรา ผมใช้ป้าน้อยมากเลยเว้ย ผมจะเล่นทีมเฉพาะทางทีมตีไวทีม stun ใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยได้จับป้า แต่พอผ่านการ buff มาใหม่เนี่ยก็มองว่าคุ้มนะ มันคุ้มเพราะว่ามันก็แบกทีมมาน่าจะเกือบครึ่งปีแล้ว แต่ถ้าแบ่งความรู้สึกเป็น2ช่วงในช่วงแรกผมมองว่าไม่คุ้ม แต่ตอนเนี้ยรักป้าขึ้นมามากแล้ว <laughs> แถวนี้ไม่มีตัวไหนคุ้มเลยกากทุกตัวนะครับ แถวนี้ มีประมาณ 2-3 ตัว ฟักทองผมว่าคุ้มนะ เพราะช่วงที่ทีม summon แบบฮิตๆเนี่ย มันก็คู่กับแกะมายาวนานมากถูกไหมไม่ตก meta เลยจนมันหายไปจริงๆอ่ะมันถึงจะตกไปตัวนี้ผมใช้คุ้มนะครับ ลงด่านได้ arena ตึง แล้วทีมตีบอสกิลก็เคยมีทีม summon ตีบอสเอมนะครับใช้ได้อยู่ เช่นเดียวกันแกะนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย โคตรของโคตรของโคตรคุ้มนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดเซิร์ฟมา ผมมองว่าเป็นตัว heal ตัวแรก ๆ ที่แบบใช้คุ้มที่สุดนะครับ ถูกไหม arena เนี่ยเป็น meta มากี่ season เป็นปีๆถูกไหมลงด่านก็ยังลงได้ดี ยันปัจจุบันนะครับ และบอสกิลโอ้โห ยังต้องใช้ทั้งนั้นเลยอะถูกไหมใช้ในหลาย ๆ ทีมมากนะตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ ไม่พูดเยอะ ราชินีเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผมนะครับ บอกก่อนว่าสำหรับผมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะผมจะเล่นทีมเฉพาะทางมากกว่าทำให้ไม่ค่อยได้จับราชินีนะครับ แต่ถามว่าในมุมมองคนอื่นอาจจะคุ้มนะ ไปกับทีมแช่แข็งไปกับอะไร แต่ช่วงแรกผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ก็คงจะได้แหละกลางๆแล้วกันตัวนี้ แถวนี้มีหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าโคตรคุ้มจริงๆ AK โอ้โห แน่นอนอยู่แล้ว มันเคยเป็นตัวที่เก่งที่สุดภายในเกมนะครับ ใช้คำนี้ได้เลย ในช่วงที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยโอ้โห buff อย่างโกงอะซ้อนทับความเสียหายตัวมันก็อึด มี damage มีการกางโล่ให้กับทีมตอนนั้นมันครบเครื่องจริงๆนะครับ ใช้งานได้ทุกโหมด และเป็น meta โคตรนานไปได้กับทุกทีมจริง ๆ เลย อันนี้ต้องให้จริงนะครับ เป็นเบอร์ต้นๆของเกม แล้วปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนใช้ในทีมตีบอสมังกรนะครับ ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงความคุ้มค่าโคตรของโคตรคุ้ม ส่วนซีรอนผมมองว่าไม่คุ้มนะ มันได้ใช้แป๊บๆว่ะ มันเป็นทีมเฉพาะทางไป ไอ้นี่ก็แอบคุ้มสำหรับผม แต่มองว่ามันแป๊บเดียวอ่ะ มันคุ้มแต่ว่ามันไม่คุ้มถึงขั้นแบบได้ตลอดอะถูกไหมก็ยังไม่ให้ละกัน มาที่แถวนี้นะครับมีหนึ่งตัวก็คือ Y Berry โอ้โหอันนี้ก็ใช้คุ้มจริงนะครับตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเป็นตัวแทงที่เคยเก่งกว่าป้าโฮลี่แล้วขึ้นแท่นไปเป็นเบอร์หนึ่งของเกมมาแล้วนะครับด้วย buff ของมันที่แบบใช้งานง่ายจับไปใส่ทีมไหนก็ดีไปหมดเลยแล้วก็อเนกประสงค์ไปกับทีมตีไวทีม summon ทีมอะไรได้หมดบอสกิลอาจจะไม่ได้แต่ arena นี่คือได้ดังนั้นตัวนี้ดีจริงนะครับปัจจุบันก็ยังคงเก่งแหละแต่ว่ามันมีตัวอื่นที่เก่งกว่าแค่นั้นเอง แถวนี้เหรอ แถวนี้เหมือนจะมีจริงๆคาเวียเนี่ยผมใช้ไม่คุ้มนะถ้าไม่นับทีมตีบอสกิลอะไม่คุ้มเลยเป็นตัวที่เก่งแต่ว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ถ้าได้ใช้ก็จะใช้เป็นพวกทีมบ้าพลังเฉพาะทางสมัยนั้นนะครับอ่ะก็ให้คุ้มได้ใช้มานานเหมือนกันไหนๆก็เป็นบอสกิลมานานครับอันนี้ให้ได้ละกันอ่ะคุ้มละกันเนอะ ต่อมาก็ Black Pearl ไม่ต้องพูดเยอะปัจจุบันยังใช้อยู่เลย <laughs> มันมาเป็นปีก็ใช้แม่งเกือบทุกวันนะครับทุก patch เลยก็ว่าได้จนเป็นยาสโตนก็ยังเก่งอยู่นะครับตัวนี้ปั้นแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ ฟินองเซียเนี่ยแล้วแต่คนว่ะส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งแค่แป๊บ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 จน Stardust มาก็หายไปดังนั้นยังไม่คุ้มนะครับ โอ้โหแถวนี้กล้าพูดเลยว่าคุ้มทุกตัวทำไมถึงคุ้มทุกตัวต้องบอกก่อนว่าอาชาวเนี่ยมันเป็นตัวที่ดีมากครับทุกคนมี stun แบกทีมได้อเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายโหมดนะครับปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังคงเก่งอยู่นะแค่ว่า buff stun มันอาจจะไม่ค่อยจำเป็นผมมองว่าตัวเนี้ยเจ๋งแล้วก็ผมได้ใช้จนคุ้มนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะตก meta ไปแล้วนะส่วน BTS ทุกตัวนะครับมันคุ้มหมดเลยเราขอนับเป็นตัวตัวเดียวละกันเพราะว่ามันก็คือ buff เดียวกันนะครับ BTS คุ้มแน่นอนเป็น meta ข้ามปีต่างๆก็คือเฉียดปีนะครับโคตรเก่งใช้คำนี้เลยโคตรเก่ง <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ แถวนี้มี ซาเบนะครับยังไงก็คุ้มตัวนี้มันโอ้โหแบกทีมอเนกประสงค์ใช้งานง่ายเป็นตัว damage ที่ buff เนี่ยโกงอันดับต้นๆของเกมนะครับถูกไหมหลายคนที่ใช้อยู่น่าจะรู้จนปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีตู้เฉพาะมีทีมเฉพาะทางอยู่ตัวนี้ ไม่มีผิดหวังนะที่เราปั้นมา แถวนี้ผมให้2ตัวแสงจันทร์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ Legendary <laughs> ถูกไหมปัจจุบันยังใช้อยู่เลย ถัดมาก็ Milky Way นะครับเป็นตัวที่ไม่ผิดหวังอีกหนึ่งตัวที่เราตัดสินใจในการปั้นในการเก็บดาวเพราะมันเป็น meta ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามาเลยทีมตีบอสกิลลงด่านก็เก่ง arena ก็มีทีมบ้าพลังทีมเฉพาะทาง one shot อะไรก็ว่าไปจนตอนนี้ยังต้องง้อมันอยู่เลยนะครับในการตีบอสกิลดังนั้นตัวนี้ไม่มีผิดหวัง คุ้มมาก สตาร์ดัสโอ้โห ตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมต้นปีปีนี้มันเข้ามา มันยังเป็น meta จนปัจจุบันนะครับ ดังนั้นตัวนี้ไม่มีปัญหาใครปั้นไว้ยังไงก็คุ้มค่าที่คุณได้ใช้มัน อุ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ถัดมาโดนัทอวกาศก็เช่นเดียวกับ Milky Way เลย ความรู้สึกเดียวกัน skill ต่างๆใกล้เคียงกันมาก แล้วก็เป็น meta ทีมเฉพาะทีมเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้คุ้ม100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังต้องพึ่งมันอยู่ <laughs> ที่เหลือผมมองว่าไม่คุ้มนะ อย่างไอตัวเนี้ยมันเก่งจริงแต่มันเก่งแป๊บเดียวอ่ะ ผมขอไม่นับละกันกวียมันนี่ยิ่งไม่คุ้มเลย เก่งแป๊บเดียว แถวนี้เหรอ ต้องบอกก่อนหลายคนที่มาเล่นในช่วง patch ใหม่ๆเนี่ยอาจจะมองว่ามีหลายตัวที่มันคุ้มสำหรับคุณนะ อย่างเช่นมังกรนี่คือเก่งมาก แต่ผมเป็นคนที่เล่นมังกรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ว่ะ อันนี้ก็ไม่คุ้มสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นผมมองว่าคุ้มนะ นี่เลยที่คุ้มที่สุดก็จะเป็นดากอนสแนปดากอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้โอ้โห อย่างที่เรารู้กัน มาแทน BTS ได้เกือบจะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ใช้คำนี้ได้เลย100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะเก่งกว่ามากอเนกประสงค์ไปได้กับทุกทีม ปัจจุบันเป็น meta และก็ใช้งานได้ทุกโหมดนะครับ ตัวนี้คุ้มโคตรๆปัจจุบันคือตัวฮิวโนหนึ่ง ที่เหลือก็เฉยๆ อ่ะที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นคุกกี้ยุคใหม่แล้วนะครับ แต่ในมุมมองผมที่รู้สึกว่าคุ้มนะ มีเจ้าล็อกสตาร์นะครับ ผมได้ใช้บ่อยในทีม arena ทีมซีลอนว่าไป แล้วก็ล่าสุดทีมตีบอสกิลลงด่านก็ยังใช้มันอยู่นะครับ โคตรเจ๋งตัวนี้ไม่ผิดหวังที่เราปั้นมันเลย แล้วก็ ตัวนี้ส่วนตัวนะผมยังเล่นไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ได้ใช้ในทุกๆวัน ส่วนตัวมองว่าคุ้มนะครับส่วนตัวมองว่าแบกทีมได้แล้วก็จำเป็นมากๆ อนาคตยังไงก็คุ้ม ที่เหลือเนี่ย แถว2แถวล่างนะผมมองว่ามีตัวเดียวที่คุ้มก็คือ Dark ไม่ใช่เป็นโกชีตนะครับ ตัวนี้มันอย่างที่เรารู้กันอ่ะมันเป็นAncient ตอนนี้ก็เป็น meta อยู่แล้วมันก็เป็น meta มาค่อนข้างหลายเดือนแล้วนะครับ อนาคตยังไงก็ได้ใช้ไม่ต้องไปผิดหวังในตัวระดับนี้ ยังไงก็แบกทีมได้ถึงไหม ที่เหลือตัวอื่นผมมองว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ แต่ละคนก็สามารถจัดตัวที่คุ้มเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันได้ อาจจะแตกต่างกันแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยมีการเล่นทีมที่แตกต่างออกไป บางคนเพิ่งจะมาเล่นในช่วงใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้มีประมาณนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ